สวัสดีค่ะนักเรียน เรายังเรียนออนไลน์ในรูปแบบวิดีทัศน์การสอนนะคะ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครูผู้สอนนะคะ ครู Maliwan Thonbot เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเอกสารการเงินนะคะ โรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง รายวิชาการงานอาชีพ งหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่ หก เรื่องงานธุรกิจ เรื่องเอกสารการเงิน มาตรฐานการเรียนรู้ งหนึ่งจุดหนึ่ง เข้าใจการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะกระบวนการทำงาน ทักษะการจัดการ ทักษะกระบวนการแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกัน และทักษะการแสวงหาความรู้ มีคุณธรรม และลักษณะนิสัยในการทำงาน มีจิตสำนึกในการใช้พลังงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เพื่อการดำรงชีวิตและครอบครัว ตัวชี้วัด งหนึ่งจุดหนึ่ง ป หกทับหนึ่ง อภิปรายแนวทางในการทำงานและปรับปรุงการทำงานแต่ละขั้นตอน จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่ง อธิบายความหมายของเอกสารการเงินได้ถูกต้อง ข้อสอง เลือกใช้เอกสารการเงินได้เหมาะสม ข้อสาม เห็นความสำคัญของเอกสารการเงิน สาระสำคัญ เอกสารการเงินเป็นเอกสารที่แสดงรายการใช้จ่ายเงิน เงินออม และทรัพย์สินต่างๆ ซึ่งสามารถใช้เป็นข้อมูลและหลักฐานในการตรวจสอบ การใช้จ่ายเงินและติดต่อธุระกับหน่วยงานต่างๆได้ อ่ะนักเรียนมาดูบัตรคำนะคะ ที่ครูติดไว้ให้ดูนะคะ อ่ะมีอะไรบ้าง ก็มีสมุดเงินฝากนะคะ ใบขับขี่ สำเนาทะเบียนบ้าน สมุดบันทึกรายรับรายจ่าย ใบเสร็จค่าสินค้า ใบเสร็จค่าน้ำประปา บัตรประจำตัวนักเอ่อบัตรประจำตัวประชาชน ใบรับประกันสินค้า ใบเสร็จค่าไฟฟ้า พินัยกรรม สูติบัตร สมุดพกประจำตัวนักเรียน อ่า บัตรคำทั้งหมดนี้เป็นบัตรคำเกี่ยวกับอะไรคะนักเรียน อ่า เป็นบัตรคำเกี่ยวกับเอกสารทั้งหมดเลยนะคะ นักเรียนใช้หลักเกณฑ์ใดในการจำแนกบัตรคำเหล่านี้ ก็คือเอกสารการเงิน และเอกสารที่ไม่ใช่เอกสารการเงินนะคะ เอกสารกลุ่มใดที่มีความสำคัญมากกว่ากันเพราะเหตุใด อ่า ที่ครูติดไว้นี่ก็เป็นเอกสารการเงินและเอกสารที่ไม่ใช่เอกสารการเงินนะคะ สิ่งที่สำคัญมากกว่ากันเพราะเหตุใดก็คือเอกสารการเงินสำคัญกว่านะคะ เพราะเป็นหลักฐานใช้ในการอ้างอิงเรื่องเงินได้นะคะ เอกสารการเงินหมายถึงอะไร ก็คือเป็นเอกสารที่แสดงรายการใช้จ่ายเงิน เงินออม และทรัพย์สินต่างๆนะคะ ซึ่งสามารถใช้เป็นข้อมูลและหลักฐานในการตรวจสอบการใช้จ่ายเงิน และติดต่อธุรกรรม หน่วยงานต่างๆได้นะคะ เอกสารการเงินได้แก่อะไรบ้างนะคะ เช่น สมุดเงินฝาก ใบเสร็จ ใบแจ้งหนี้ ใบประกันกรมธรรม์ประกันชีวิตนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าใบ เอกสารการเงินนะคะ ต่อไปนะคะมาดูเอกสารการเงินกับประโยชน์ของเอกสารการเงินนะคะ นักเรียนดูแถวแรกก่อนนะคะแถวแรกเป็นชื่อของเอกสารทั้งหมดเลยนะคะ มีทั้งหมดหกข้อนะคะต่อไปดูแถวที่สองแถวที่สองเป็นประโยชน์ของเอกสารทั้งหมดหกข้อนะคะมีอะไรบ้างนักเรียนดูข้อที่หนึ่งก่อนนะคะข้อที่หนึ่งก็คือสมุดเงินฝากนะคะอันนี้เป็นชื่อของเอกสารนะคะต่อไปมาดู แถวที่สองประโยชน์ของเอกสารสมุดเงินฝากประโยชน์ก็คือแสดงเงินออมนะคะนักเรียนดูง่ายๆนะคะก็คือข้อหนึ่งกับข้อหนึ่งจะคู่กันนะคะต่อไปดูข้อที่สองใบเสร็จค่าสินค้านะคะเอกสารใบเสร็จค่าสินค้าประโยชน์ของเอกสารก็คือแสดงการชำระค่าสินค้านั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สามใบแจ้งหนี้อ่านักเรียนก็มาดูข้อที่สามแสดงรายการสาธารณูปโภคที่ยังไม่ได้ชำระนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ใบรับประกันสินค้านะคะประโยชน์ของเอกสารก็คือแสดงเงื่อนไขเกี่ยวกับสินค้าในระยะหนึ่งนะคะ ต่อไป เอกสารข้อที่ห้าก็คือพินัยกรรมนะคะประโยชน์ของเอกสารก็คือแสดงข้อตกลงเกี่ยวกับทรัพย์สินนะคะ ต่อไปเอกสารข้อที่หกสมุดบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะประโยชน์ของเอกสารก็คือแสดงการใช้จ่ายเงินนะคะ นักเรียนสังเกตง่ายๆเลยก็คือข้อหนึ่งกับข้อหนึ่งจะคู่กันนะคะชื่อเอกสารกับประโยชน์จะคู่กันเลยนะคะ เอกสารที่แสดงรายการใช้จ่ายเงินเงินออมและทรัพย์สินต่างๆนะคะซึ่งสามารถใช้เป็นข้อมูลและหลักฐานในการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินและติดต่อธุระกับหน่วยงานต่างๆได้นะคะเรียกว่าเอกสารการเงินนะคะ ที่ครูนำมายกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะนี่เป็นเอกสารการเงินทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะครูมีภาระงานให้นักเรียนทำหนึ่งชิ้นงานนะคะใบงานเรื่องเอกสารการเงินนะคะววิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่หกชื่อชั้นเลขที่นะคะวันนี้ครูให้ทำอะไรก็คือให้นักเรียนบอกประโยชน์ของเอกสาร มาห้าข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งสมุดเงินฝากประโยชน์คืออะไรอ่านักเรียนย้อนกลับไปดูในคลิปได้นะคะอ่าต่อไปข้อที่สองใบเสร็จค่าสินค้าประโยชน์คืออะไรอ่าคำตอบมีอยู่ในคลิปหมดเลยนะคะนักเรียนทำมาทั้งหมดห้าข้อนะคะอ่านักเรียนครูขอฝาก นะคะก็คือการทำใบงานนะคะไม่ว่านักเรียนจะทำในกระดาษ เอ สี่ หรือในสมุดนะคะให้นักเรียนเขียนหัวข้อที่ครูกำหนด หน้านี้ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อ สะดวกในการตรวจชิ้นงานของนักเรียนว่านักเรียนได้ทำงานถึงชิ้นงานไหนแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะเขียนหัวข้อทุกครั้งนะคะชื่อชั้นเลขที่ต้องเขียนทุกครั้งนะคะแล้วก็เขียนตัวหนังสือ สวยๆนะลูกเขียนเสร็จแล้วส่งมาให้ครูตรวจนะคะถ่ายรูปส่งมานะคะ สัปดาห์นี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ